ก็ขอกราบสวัสดี ท่านผู้ชมผู้ฟังที่หน้าตาดีทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่องดินสยามก็จะมานำเสนอ รายการ ทาโร่ส่องดวง ดูดวงความรักราศีกุมภ์ ไพ่ที่ท่านได้คือ เด็กถือถ้วย ตัวเด็กหมายถึง ความเป็นเด็ก การเริ่มหรือเปลี่ยนแปลง มีความคิดที่สร้างสรรค์ ถ้วยที่สื่อถึงอารมณ์ จึงหมายถึงความคิดสร้างสรรค์ การเริ่มต้น หรือการเปลี่ยนแปลงไปยังสิ่งใหม่ๆ ที่มีความคิดสร้างสรรค์ แต่เนื่องจากไพ่ยังเป็นเด็ก ที่เหมือนรออะไรบางอย่าง จึงเปรียบเสมือนคนที่รอความรู้สึก เป็นช่วงที่กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ไพ่ใบนี้ความหมายจึงเน้นไปเรื่องอารมณ์ การเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์ ถือเป็นไพ่ที่ดี รวมไปถึงการได้พบเจอ คนที่มีความคิดที่เด็กกว่า อาจหมายถึงการได้รับข่าวที่ดีที่ทำให้อารมณ์เราดีขึ้นได้ ความหมายในเรื่องความรัก ในด้านความรัก ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดี เพราะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงสถานะความสัมพันธ์ไปอีกระดับหนึ่ง เป็นอะไรที่กำลังจะถึงจุดเปลี่ยน เช่น คุณเริ่มรู้สึก ว่าคุณชอบเขา คุณเริ่มรู้สึกว่ากำลังมีความสัมพันธ์ที่ดี เพราะไพ่ใบนี้หมายถึงการได้รับข่าวสาร พอได้รับใจเราก็เริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงไปอีกขั้น ไพ่ใบนี้อาจหมายถึงนิสัยหรือความคิดของคนคนนั้นอาจเป็นคนที่เด็กกว่า มีความคิดสร้างสรรค์ ไปตามอารมณ์ตัวเอง และเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีลูกเล่น และชอบแฟชั่น ไพ่ใบนี้โดยรวม จึงเป็นไปในทางบวก ความรักความสัมพันธ์จะพัฒนาไปอีกขั้น ก็จบลงกันไปแล้วนะครับ กับรายการทาโร่ส่องดวง ทางช่องดินสยามก็ขอขอบคุณ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่หน้าตาดีทุกท่านนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ